สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกานะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ สิบห้า สิงหาคม พฤหัสบดีนี้ครับ ได้ฤกษ์เปิดฉากครับ ฟุตบอลลาลีกาฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นัดแรกนะครับ และจะแข่งขันกันยาวนานราวๆ เก้า เดือนครับ สามสิบแปด แมตช์ของทั้ง ยี่สิบ ทีม จะไปปิดฉากซีซั่นนะครับ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะครับ กับทีมในลาลีกา ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็นกรุ๊ปๆนะครับ และก็บอกไว้ก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ คุณอาจจะเห็นต่างหรือไม่ก็ได้นะครับ ผมแบ่งออกเป็นกรุ๊ปๆก็คือกลุ่มลุ้นแชมป์ กลุ่มพื้นที่ยุโรปนะครับ และก็กลุ่มหนีตาย เริ่มด้วยกลุ่มลุ้นแชมป์ใน อี พี แรกไปกับทีมนี้เลยครับ เรอัล มาดริดนะครับ เรอัล มาดริดเป็นแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นที่แล้ว และก็ถ้ามองไปถึงเวทียุโรปก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้อีก ถือว่าได้ดับเบิลแชมป์เลยนะครับ ทั้งๆที่ก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ยหลายคนมีการตั้งคำถามอย่างมากมาย ตั้งแต่การย้ายออกไปอย่างกระทันหันของคาริมเบนเซม่า แล้วทีมก็ไปเอาโคเซลูซานมาติน กองหน้ายืมตัวมาจากเอสปันยอนมาใช้งาน หลายคนบอกว่าไม่น่าจะไหว แล้วเล่นเล่นไปติโบกุ๊กตัวเจ็บยาว เอแดมิลิเตาเจ็บยาว สองตัวหลักทั้งนั้นนะครับ เผลอไปอีกสักพัก ดาวิดอาราบาเจ็บยาว หลายคนบอกว่าไม่น่าจะไหว แต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เห็นครับ ดับเบิลแชมป์ซะอย่างนั้นนะครับ มาซีซั่นนี้ครับ เรอัลมาดริดเปิดฉากตลาดได้อย่างร้อนแรง เปิดตัวเคลียนเอ็มบัปเป้ รักต้องบอกว่ารักเก่าที่รักกันมายาวนาน เจ็ด ปีสมหวังสักทีนะครับ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นกองหน้าที่แฟนมาดริดรอคอยมายาวนานมากที่สุด ในที่สุดก็สมหวัง อีกหนึ่งคนเป็นกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงดีกรีทีมชาติบราซิล เอนดริกครับ วัย สิบแปด ปีเต็ม คนนี้เซ็นล่วงหน้าตั้งแต่ สิบหก กว่าๆ จน สิบแปด ก็ย้ายข้ามทวีปนะครับ มาอยู่กับเรอัลมาดริด ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามกฎของฟีฟ่าที่ห้ามนักเตะที่ไม่ได้อยู่ใน community ของ European เนี่ยนะครับ ย้ายทีมก่อนอายุ สิบแปด อ่ะ มาว่ากันที่เรอัลมาดริดนะครับ ผมยกให้เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ว่ากันด้วยเรื่องของผลงานเมื่อซีซั่นที่แล้ว และก็ขุมกำลัง ขุมกำลังปีนี้ถ้าจะมองกันใน สิบเอ็ด คนแรกนะครับ ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไประหว่างซีซั่นก็ได้ แต่ถ้าเอาแบบออกสตาร์ทจริงๆเนี่ยนะครับ คาดกันว่าปีนี้คาร์โล อันเชล็อตติจะกลับมาเล่นในระบบที่เขาใช้อยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือ สี่ สาม สาม ปีที่แล้วเนี่ยการมาของจูดเบลลิงแฮม อันเชล็อตติปรับทีมปรับระบบการเล่นมาเป็น สี่ สี่ สอง แบบ diamond บางเกมก็ สี่ สอง แบบ plain ๆง่ายๆ มาปีนี้ออกสตาร์ทในเกม ยูเอฟ่า ซูเปอร์คัพ กับทางด้านของ อตาลันตา ซึ่งชนะไป สองศูนย์ เนี่ย เล่น สี่ สี่ สาม สาม ชัดเจนเลยนะครับมาดู สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักในระยะยาวของเรอัลมาดริดในซีซั่นนี้ ผู้รักษาประตูแน่นอนครับเป็นดูโบกุกตัว แบ็คขวาดานี่กาบาคานนะครับ แบ็คซ้ายแฟกลองเมนดี้คู่เซนเตอร์ จะใช้อันโตนิโอ รูดิเกอร์กับทางด้านของเอแดร์มิลิเตาไปก่อนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาราบายังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านกลางเฟเดริโก วาเวเด อูเรเลียง ชัวเมนีอีกหนึ่งคนก็คือจูดเบลลิงแฮมแนวรุกสามประสานนะครับใช้โรดริโก โกเอสนะครับวินิซิอุส จูเนียร์แล้วก็เคลียน เอ็มบัปเป้โดยที่ตำแหน่งการยืน ถ้าดูจากเกมล่าสุดกับอตาลันตาเอ็มบัปเป้จะเล่นตรงกลางมากกว่านะครับนี่คือ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของคาร์โล อันเชลติในซีซั่นนี้นะครับส่วนขุมกำลังสำรองล่ะนะครับในส่วนของตำแหน่งประกันหลังเนี่ยหลายคนเป็นห่วงครับเพราะว่านาโช เฟร์นันเดสกัปตันทีมย้ายออกไปไปเล่นในซาอุดิโปรลีกก็เลยทำให้ในเรื่องของจำนวนเซนเตอร์ฮาล์ฟลดน้อยลงซึ่งหลายคนคาดหวังครับให้เรอัลมาดริดนั้นซื้อเซนเตอร์ดีๆเข้ามาแต่ปรากฏว่ามาดริดไม่ได้ทำแบบนั้นครับเลือกที่จะดึงเด็กในสัญญากลับมานะครับก็คือเคซุส บาเยโคกลับมาจากการยืมตัวกับกรานาดาซึ่งตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูขุมกำลังในเชิงลึกกันบ้างมาดริดจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนจากผู้เล่นในชุดแบบนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ นอกจากติโบกุ๊กตัวแล้วก็คืออังเดรลูนินนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆที่จนถึงขณะนี้ลูนินยังคงอยู่กับทีมนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเขาเองก็ตัดสินใจอย่างหนักว่าอาจจะย้ายทีมเพราะการมาของกุ๊กตัวอาจจะทำให้เขาต้องกลับไปนั่งสำรองยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอังเดรลูนินแสดงเห็นเลยนะครับว่าเขาดีพอที่จะเป็นมือหนึ่งให้กับเรอัลมาดริดนะครับยืนระยะได้ทำผลงานได้อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตครับแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้มาดริดนั้นก้าวไปไกลเป็นทั้งแชมป์ลาลิก้าแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นในซีซั่นนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่กุ๊กตัวไม่พร้อมไม่ว่าจะเจ็บหรือแบนลูนินทดแทนได้สบายชนิดแฟนบอลบอกเบาใจ และตำแหน่งแบ็คขวาครับถัดจากดานี่กัมบาคานก็จะเป็นสุเทพเนี่ยนะครับลูคัสบาสเกตซึ่งโอเคครับลูคัสบาสเกตเนี่ยเขาไม่ใช่แบ็คโดย nature แต่จากประสบการณ์หลายๆปีที่มันผ่านมาครับลูคัสบาสเกตปรับตัวเข้ากับตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างค่อนข้างลงตัวอาจจะไม่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่ากับดานี่กาบาคานนะครับแต่ว่าในทุกครั้งที่ทีมต้องการความพิเศษหรือต้องการคนที่จะลงไปเล่นแล้วไม่ทำให้ทีมเสียสมดุลเนี่ยลูคัสบาสเกตทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของความเก๋านะครับเรียกได้ว่ามีอย่างเต็มเปี่ยม ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนมองถ้ามองกันในแง่ของอายุว่า เอ๊ดานี่กาบาคารก็สามสิบกว่า ลูคัสบาสเกตก็สามสิบกว่าเลขสามนำหน้าทั้งคู่เลยจะไหวหรือไม่ถ้ามองกันในแง่ของตัวเลขก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับดานี่กาบาคารแสดงเห็นเลยนะครับสามสิบกว่าแต่ถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆฟิตดีๆนะครับพักผ่อนดีๆก็ยืนระยะได้นะครับเช่นเดียวกันกับลูคัสบาสเกตก็ทำให้เห็นเลยครับว่าในวัยสามสิบกว่าของเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งแบ็คขวาผมก็มองว่ายังไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรอัลมาดริดอาจจะมีการแก้ไขในฤดูกาลหน้าก็ได้แต่ปีนี้ผมมองว่าใช้ได้อยู่ ในตำแหน่งแบ็คซ้ายถัดจากแฟกลองเมนดี้ก็คือฟรานกาเซียจริงๆมาดริดเนี่ยมีข่าวกับอัลฟองโซเดวีนะครับแบ็คของบาเยิร์นมิวนิกเพียงแต่ว่าด้วย policy ของสโมสรที่ไม่อยากจ่ายเยอะนะครับให้กับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวแล้วก็แถมมีใจให้กับทีมแบบเต็มๆมาดริดก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่ชะลอเอาไว้ได้นอกจากแฟกลองเมนดี้ที่คาร์โล อันเชล็อตติชอบมากๆเพิ่งต่อสัญญาไปฟรานกาเซียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังสำรองที่สามารถที่จะพอทดแทนได้ปีที่แล้วแฟนๆอาจจะไม่ได้อุ่นใจนะครับเพราะว่าฟรานกาเซียเนี่ยนะครับทำผลงานได้ไม่ดีนักออกสตาร์ทช่วงต้นๆเป็นตัวจริงแต่หลังจากนั้นก็ทำให้เห็นว่าเขายังปรับตัวเข้ากับทีมได้ไม่ดีพอและค่อยๆหลุดมาเป็นตัวสำรองมาปีนี้ในช่วง pre-season นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าฟรานกาเซียมุ่งมั่นมากทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของสภาพร่างกายมัดกล้ามที่ดูดีขึ้นนะครับก็ลองให้โอกาสฟรานกาเซียอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเทียบกับตำแหน่งแบ็คขวาแล้วผมมองว่าแบ็คซ้ายอาจจะไม่ได้มีคุณภาพรอบด้านเท่ากับตำแหน่งแบ็คขวา ทีนี้มาดูกันที่ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ดาวิดอาราบายังเจ็บอยู่อันนี้นะครับเป็นเครื่องหมายสำคัญที่หลายคนมองว่า พอมันมีนักเตะที่บาดเจ็บไปเนี่ยนะครับจะส่งผลกับทีมมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เรายังตอบไม่ได้อาราบาเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าเขาจะ comeback กลับมาเมื่อไหร่เพียงแต่ว่า คงจะไม่ได้นานมากครับเมื่อดูจาก period ที่เขาพักมาซึ่งเชื่อว่าครับ ไม่น่าเกินเดือนตุลาคมอาราบาน่าจะกลับมาลงสนามให้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนดังนั้นแล้วตรงนี้อาจจะเป็นจุดบอด ก็จริงแต่ผมมองว่าเป็นจุดบอดชั่วคราวแต่ที่หลายคนมองแล้วไม่อุ่นใจเลยก็คือเกซุสบาเยโคที่ถูกดึงเข้ามาเหมือนเป็นตัว standby ซึ่งผมก็มองว่าตัวนี้คุณภาพไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับอาจจะเคยทำผลงานได้ดีกับเรอัลมาดริดนะครับในบางครั้งบางคราวแต่เมื่อไปเช็คนะครับการลงเล่นของเขากับกรานาดาเมื่อฤดูกาล ที่ผ่านมาปรากฏว่าทั้งซีซั่นสามสิบแปดแมตช์ เคซุส บาเยโคเล่นไปแค่สามแมตช์เท่านั้นเองนะครับ เป็นตัวจริงเกมเดียวสำรองสองนอกนั้นเจ็บ แล้วก็ปลายซีซั่นนะครับท้ายซีซั่นไม่ถูกเรียกตัวมาติดทีมเลยครับมีปัญหาสภาพร่างกายครับและมาปีนี้ถูกดึงกลับมาอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมกังวล อย่างไรก็ตามครับด้วยความยืดหยุ่นศักยภาพของนักเตะในบางคนที่เล่นได้หลายตำแหน่งก็ทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของเรอัลมาดริดถูกมองว่ายังสามารถที่จะไปต่อได้เนื่องจากมีแดนกลางอย่างอูเลียงชัวเมนี ขยับมาถึงแดนกลางครับชัวเมนีซึ่งสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟได้เนี่ยตัวตายตัวแทนของเขาถ้าเกิดว่าชัวเมนีต้องลงไปยืนเซนเตอร์เนี่ยนะครับก็ยังมีทางด้านของเอโดโดกามาวินกาแต่ปัญหาณเวลานี้ก็คือกามาวินกาเจ็บพักเจ็ดสัปดาห์ กลับมาก็ประมาณตุลาคมตรงนี้จะเป็นปัญหาหรือไม่ส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะทีมยังมีนักเตะอย่างบราฮิม ดิอาสนะครับยังมีนักเตะอย่างเซบายอสเซบายอสอาจจะตรงตำแหน่งบราฮิม ดิอาสอาจจะต้องมีการปรับให้ทางด้านของลูก้า โมดริชลงมาเล่นแล้วก็ตัวเขาขึ้นไปเล่นสูงซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับทีมที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับนอกเหนือจากในตำแหน่งของกามาวินก้าแล้วเนี่ยนะครับซึ่งจะกลับมาในเดือนตุลาคมอีกคนหนึ่งที่สามารถที่จะ cover ได้เป็นอย่างดีเลยก็คือทางด้านของอาดากูแล อันเชติทดลองอาดากูแลเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวทำได้ค่อนข้าง work เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแดนกลางนอกเหนือจากเฟเดวาเวเดชัวเมนีที่เป็นแกนหลักนะครับหลักๆแล้วที่เป็นเหมือน pivot แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีลูก้าโมดิชมีดานี่เซบายอสอาดากูแลนะครับรวมไปถึงเอดูโดกามาวินกากามาวินกาเจ็บหายไปพักจนถึงตุลาอาจเป็นปัญหาแต่เป็นปัญหาชั่วคราวที่ผมมองว่า จำนวนผู้เล่นแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นในแดนกลางของมาดริดณเวลานี้ cover ได้สบายๆส่วนกองกลางตัวรุกอย่างจูดเบลลิงแฮมก็ถือว่าทำผลงานได้หลากหลายครับทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงประตูอย่างไรก็ตามถ้าชาติต้องการ จูดก็สามารถที่จะลงมาเล่นในลักษณะคล้ายๆกับเป็นเบอร์แปดก็ได้ นะครับ ก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของจูดเบลลิงแฮมที่มอบที่ offer ให้กับทีมส่วนแนวรุกนะครับ นอกเหนือจากอาดากูแลที่เล่นได้หมดเลยครับทั้งหน้าเป้าตัวรุกด้านขวาตัวรุกด้านซ้ายแล้วเนี่ยบราฮิม ดิอาสเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถมอบ สิ่งดีๆให้กับทีมได้จากศักยภาพในเกมรุกของเขาอาจจะเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าไม่ได้แต่ตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งบราฮิม ดิอาสเล่นได้อย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งการปรับมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ยิ่งเข้ากับสไตล์วิธีการเล่นของบราฮิม ดิอาสอย่างมากนะครับณตำแหน่งหน้าเป้าถัดจากเคลียน เอ็มบัปเป้แล้วนี่แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่ ผมมองว่ามีน้อยไปหน่อยนะครับก็คือเอนดริก ถ้าว่ากันที่เรื่องของพรสวรรค์เอนดริกมีอย่างเต็มเปี่ยมแต่ถ้าว่ากันที่ความพร้อมผมมองว่าเอนดริกยังไม่พร้อมนะครับ ด้วย ฟอร์มการเล่นในช่วงอุ่นเครื่องเห็นได้ชัดว่าเขาค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของฟุตบอลยุโรปนะครับเชื่อว่าเอนดริกจะได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยนอกเหนือจากเรื่องของการปรับตัวแล้วก็ยังมีคู่แข่งในแนวรุกที่ค่อนข้างเยอะมากและอาจจะถึงขนาดที่ว่าต้องถูกส่งลงไปเล่นที่กาสติยาชุดเล็กของเรอัลมาดริดนะครับอย่างไรก็ตามในตำแหน่งกองหน้าของมาดริดเนี่ยผมมองว่า ไม่สามารถที่จะไปยึดติดได้ว่าคนนี้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับคนนี้จะต้องเป็นกองหน้าตัวริมเส้นเพราะว่าศักยภาพคุณภาพของผู้เล่นในแนวรุกของมาดริดนั้นหลากหลายสามารถที่จะปรับตำแหน่งสลับตำแหน่งกันได้อย่างตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วด้วยขุมกำลังนะครับทั้งชุด สิบเอ็ด คนแรกและก็ในส่วนของขุมกำลังเชิงลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นโมดิชนะครับลูคัสบาสเกตบาฮิมดิอาร์ฟรานกาเซเอนดิกดานิเซบายอสนะครับลูนินหรือแม้กระทั่งอาราบากามาวินกาถ้ากลับมานะครับก็ถือว่าค่อนข้างปึกมากมาดริดยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะครับในมุมมองของผมบวกกับประสบการณ์ของคาร์โลอันเชลติแล้วเนี่ยนะครับพวกเขาคือทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ลาลิก้าปีนี้มากที่สุดครับ